ท่านแม่ ท่านกำลังวาดรูปใครอยู่หรอครับ คนคนนี้น่ะ คือพ่อของเจ้า ในตอนนั้นท่านแม่หน้าแดงและดูอบอุ่น เอ๋ ท่านพ่องั้นเหรอ ตั้งแต่เกิดมาจนถึงวันนี้ ข้ายังไม่เคยพบเขามาก่อน ตอนนี้เขากำลังยืนอยู่ต่อหน้าข้า ทุกๆคนสัมผัสได้ถึงออร่าที่แข็งแกร่งได้จากขุนนางพยัคฆ์ขาว แม้แต่นักเรียนชั้นยอดของเช็คก็ราวกับว่าถูกสะกดจิต ฟิง สง่าผ่าเผย สูงและหล่อ เขาคือขุนนางพยัคฆ์ขาว คนคนนี้เขาคือท่านพ่อ ฟุบ อึก คนคนนี้ที่มันทิ้งพวกเราไป คนที่มันนำพาความโหดร้ายมาสู่ชีวิตท่านแม่ คือไอ้เลวนี่ แย่ละสิ พอเขาเห็นหน้าพ่อ เขาก็เริ่มคลุ้มคลั่งแล้ว ใจเย็นก่อนอวีห้าว อึก เขาควบคุมตัวเองไม่ได้แล้ว ไอ้เลวนี่ ข้าอยากจะ ข้าต้องการเขาไว้ จะให้คนอื่นเห็นไม่ได้ ต้องคว้ามือเขาไว้ก่อน ฟุบ จะให้เขาทำอะไรที่ไร้สติไม่ได้ ฟุบ ใจเย็นอวีห้าว นี่ยังไม่ใช่เวลาล้างแค้นหมับ เอ๊ะ ฟุบ เอ๊ะ เออ ฟุบ อ่า เมื่อกี้นี่มัน เจ้าทำบ้าอะไรเนี่ย เจ้าจะมากำของข้าทำไม ไม่ต้องบ่นหรอกหน้า หัวโล่งแล้วใช่ไหมล่ะ คราวหลังถ้าข้าจะห้ามเจ้า ข้าจะกำของเจ้าบ้าง ถอยไปไกลๆเลยไอ้บ้า อย่างไรก็ตาม อวีห้าวก็เย็นลงแล้ว พวกเขายืนอยู่หลังสุดเลยไม่ได้มีใครสนใจ และแล้วการพบกับขุนนางพยัคฆ์ขาวก็ลุล่วงไปด้วยดี ขอบใจนะ เพราะเจ้าแท้ๆ ข้าถึงได้ใจเย็นลงได้นะ แต่ข้าใจเย็นลงไม่ได้ก็เพราะเจ้านี่แหละ กลายเป็นความทรงจำที่เลวร้ายแน่ๆ พวกเขาพักอยู่ในค่ายหนึ่งวัน หลังจากวางแผนเสร็จก็เริ่มลงมือในตอนเช้า คนที่แข็งแกร่งที่สุดของกองโจรอยู่แค่ระดับ Spirit King เท่านั้น งานนี้ง่ายๆ ในฐานะหัวกะทิของเช็ค ไม่มีอะไรต้องกังวลหรอก ปึกปึกเอาละต้องโฟกัส ไม่ต้องไปคิดอะไรมาก แค่ทำภารกิจนี้ให้สำเร็จก็พอ หลังจากนั้นก็ไปทัวร์นาเมนต์กับทุกๆคน ทุกๆคนคิดว่ามันจะเป็นการต่อสู้ที่ง่ายๆ แต่ทว่า แต่มันกลายเป็นสถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุด นี่มันเป็นแบบนี้ไปได้ยังไงนะ มันกลายมาเป็นแบบนี้ในชั่วพริบตาเดียวได้ยังไง ภูเขาเต็มไปด้วยซากศพ ไฟและควันพิษ มีเลือดกระจายอยู่ทุกที่ อวีห้าวไม่อยากเชื่อในสิ่งที่สปิริตสอดแนมได้เห็น ที่แย่ที่สุดคือเหยาเฮ่าฉวนที่ตัวขาดครึ่งและตายไป เฉินใจเฟิงเสียขาขวาไปและกำลังหายใจอย่างยากลำบาก ร่างของกงหยางโมเต็มไปด้วยแผลและหมดสติไป หลิงลั่วเฉินไอเป็นเลือด ซือซือเป็นแผลสาหัสที่กลางหลัง คนอื่นๆอยู่นอกรัศมีการระเบิด อะไรกัน นี่คือพลังอันน่าสะพรึงกลัวของ Spirit Master ด้านมืดงั้นหรือ พระเจ้า ย้อนกลับไปตอนเริ่มภารกิจ พวกเขาเข้าไปในภูเขาและมองหาพวกโจร ดูจากรอยบนต้นไม้แล้ว ศัตรูน่าจะอยู่ไม่ไกล หวังเอี้ยนมีประสบการณ์และความสามารถในการสะกดรอย เขานำทุกคนไปยังที่ซ่อนของกองโจร เมื่อไปถึงในถ้ำพวกเขาก็ได้รับรู้ถึงความโหดร้ายของศัตรู ในถ้ำเต็มไปด้วยซากศพนับร้อย มีทารกอยู่ด้วย เมื่อได้เห็นความเลือดเย็นของพวกโจร ทุกคนก็โกรธขึ้นมา พวกเขาพุ่งไปหาพวกโจรด้วยความโกรธเต็มที่ ทั้งเจ็ดคนสาขานอกเองก็เข้าร่วมด้วยเช่นกัน พวกเขารับมือกับพวกโจรระดับต่ำ ส่วนพวกสาขาในที่มีพลังมากกว่าเป็นแกนหลักในการต่อสู้ ผู้โสเหลานั่งอยู่อย่างสงบที่บนภูเขา เพราะเขาสัมผัสได้ถึงพลังของศัตรู ว่าศัตรูที่แข็งแกร่งที่สุดมีระดับอยู่แค่ Spirit King เท่านั้น เขาเห็นว่าปลอดภัยที่จะให้นักเรียนรับมือกันเอง แต่ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมาก ใครมันบังอาจหาเรื่องให้พระเจ้าแห่งความตายกันวะ วอนหาที่ตายหรือไง หัวหน้ามาแล้วรีบหนีเร็ว มีเสียงออกมาจากถ้ำ อวีห้าวสัมผัสได้ถึงอันตรายในสมรภูมิรบ ศพคนตายกลายเป็นสีแดง มันกลายเป็นสีแดงเร็วมาก ระวัง ศพได้ระเบิดออก และมันปล่อยควันพิษออกมาด้วย ในถ้ำมีศพกว่าร้อยศพ เฮ้ฉากอันน่าสะพรึงกลัวนี้ดำเนินไปกว่าสิบวินาที นักเรียนสาขาในกำลังอยู่ในรัศมีระเบิด ถ้าไม่ใช่เพราะอวีห้าวคงเกิดการสูญเสียมากกว่านี้ เอ๊ะ อึใครจะไปรู้กันว่าพลังของมันจะรุนแรงขนาดนี้ ทั้งที่เป็นแค่ระดับ Spirit King เท่านั้น อวีห้าวทำได้แค่ยืนมองเท่านั้น เด็กๆ ตายหนึ่งสาหัสอีกหนึ่ง เป็นการสูญเสียที่ใหญ่มาก เคียกเคียกรู้ถึงพลังของข้าหรือยังล่ะ พวกเจ้าทั้งหมดต้องตาย ถ้าไม่ตายเพราะระเบิดก็ต้องตายเพราะพิษ พวกเด็กๆในเจ็ดสัตว์ประหลาดของข้า ไอ้เวรเอ้ยไปไปซะ อึกอ่า มีคนอื่นอยู่อีกเหรอเนี่ย นี่แค่ Spirit Master ด้านมืดระดับ Spirit King เท่านั้น ไอ้เลวบังอาจมาทำร้ายนักเรียนที่น่ารักของข้า วันนี้ข้าจะฉีกเจ้าเป็นชิ้นๆอ้าระวังครับ เอ๊ะ ยิ่งศพแข็งแกร่งแค่ไหน ระเบิดก็ยิ่งแรงนะครับ ร่างของเหยาเฮ่าชวนกำลังจะระเบิดแล้ว ข้าจะให้มีใครตายอีกไม่ได้แล้ว ข้าต้องควบคุมแรงระเบิดไว้ ว้าเฮ้อเป็นตาแก่ที่ทรงพลังจริงๆ แต่ว่าเวลาที่เจ้าใช้ในการควบคุมระเบิดจากศพน่ะ ก็เกินพอจะให้ข้าหนีแล้วฟุบ ฮะ มันใช้จังหวะที่ผู้โสเหลาจัดการกับระเบิด เอ๊ะ เร็วมาก มากับข้าไอ้หนู แย่ละ มันจับตัวหวีห้าวไปอ้าไอ้ระยำ ฮ่าฮ่าฮ่าไม่นะเอาหวีห้าว ไอ้ระยำเอ้ยยังกล้าทำร้ายคนของข้าอีกเหรอ ว้า สีแดงเว้ยเฮ้ย หวังเอี้ยนดูคนเจ็บด้วยข้าจะไปพาหวีห้าวกลับมาฟุบ ฟุบฮ่าฮ่าเหลือระเบิดอีกตั้งเยอะตราบใดที่ข้ายังไม่ตาย เจ้าก็มีวันจับข้าได้ร้องข้าจะระเบิดความกลัวไปทั่วทั้งทวีปเลย ฮ่าฮ่าฮ่าเป็นออร่าที่น่ากลัวมากข้าจะทำยังไงดีก่อนอื่นต้องใจเย็นก่อนข้าขยับตัวไม่ได้สักนิดเลยพี่เพ้อฝันจักรพรรดิน้ำแข็งอยู่หรือเปล่าครับ อาหวีห้าวเราอยู่นี่ไม่ต้องกลัวนะเรากำลังคิดแผนอยู่สถานการณ์นี้จะต้องใช้พลังของปิงปิงที่ผนึกไว้ในตัวเจ้า ไม่เป็นไรไม่ต้องกลัวข้าตายหรอกครับข้าจะปล่อยมันไปไม่ได้ข้าต้องล้างแค้นให้คนที่ตายแต่มันจะสร้างความเสียหายให้กับเจ้าหนอนน้อยกับแมงป่องน้อยกำลังกังวลอยู่หรองั้นให้ข้าจัดการเองไอ้คนที่ปล่อยรังสีแห่งความตายออกมาน่ะข้าว่ามันเหมาะกับข้ามากกว่านะ ฟุบ ฟุบ <laughs> สิบสองบริวารจงมาฟังคำสั่งของข้า ตอนนี้เราเจอกับปัญหาใหญ่เข้าแล้ว ข้าสัมผัสออร่าได้ว่ามันน่าจะเป็นระดับเจ้าแห่งภูตแน่ๆ พวกเจ้าต้องรั้งมันไว้ให้ข้า ภายในสิบปีนี้ข้าจะขยี้เจ้าให้เหมือนกับแมลงเลยคอยดู แย่จังนะ แต่เจ้าคงไม่มีโอกาสนั้นหรอก เอ๊ะ ใครกันออกมาน่ะ เอ๊ะ ฟุข้าอยู่นี่ไงล่ะ ฮ่าฮ่าฮ่า เป็นออร่าแห่งความตายที่ทรงพลังมาก ไม่มีทางที่เด็กที่มีวงแหวนแค่สิบปีจะปล่อยมันออกมาได้แน่ๆ เกิดอะไรขึ้นกัน เอ๊ะ ไอเด็กที่ข้าจับมา ทำไมวงแหวนของมันกลายเป็นสีเทาได้ล่ะ ฮ่า ฟิง ออร่านี้ไม่มีทางที่ Spirit Master ธรรมดาจะปล่อยออกมาได้แน่ มันทำให้ข้าที่คุ้นเคยกับออร่าแห่งความตายถึงกับตัวสั่นเลยงั้นหรือ ความรู้สึกนี้มันราวกับว่าเทพแห่งความตายกำลังคืบคลานเข้ามาหาข้า เจ้าเองก็เป็น Spirit Master ด้านมืดงั้นหรือ ข้าเองก็เป็นสาวกของเทพแห่งความตายเหมือนกันนะ ถ้าเจ้าเป็นด้านมืดจริงแล้วก็เราน่าจะร่วมมือกันได้นี่นะ สาวกของเทพแห่งความตายงั้นหรือ น่าขันสิ้นดี เทพแห่งความตายนะข้าจะเป็นเมื่อไรก็ได้ แค่ใช้เวทอมนุษย์ได้ ก็กล้าหือตนเป็นสาวกของเทพแห่งความตายเชียวหรือ ก็แค่ลิสนะมั้ง เจ้าภาพบ้าอะไรของเจ้าเวทอมนุษย์ลิสงั้นหรือ ข้าคือ Spirit Master ด้านมืดแห่งความตาย เจ้าบังอาจลบหลู่ท่านเทพแห่งความตายงั้นหรือ ข้าจะฉีกเจ้าเป็นชิ้นๆลุยเลยสมุนข้า เอาเลือดมันเพื่อบูชายัญท่านเทพแห่งความตายซะ เฮ้อ ออร่าแบบนี้รู้สึกคุ้นเคยจังเลยนะ มันทำให้ข้ารู้สึกคิดถึงอดีตที่ข้าหลงลืมไป แต่ข้าจำชื่อของตัวข้าได้แล้ว ต้าจงซื่อ ข้าขอยืมพลังที่เจ้าผนึกไว้หน่อยละกัน ทำอะไรของเจ้าน่ะตะแก ฟิง จงดูให้ดีเถอะไอริสน้อยจอมอวดดี เวทปีศาจศักดิ์สิทธิ์หายนะลาเคอร์ใส่ ผู้คนที่อยู่ต่อหน้าข้าจะไม่จมลงสู่เวทปีศาจ ใครที่เล่นกับปีศาจก็ถือว่าทำร้ายตัวเอง นี่มันเวทบ้าอะไรกัน นี่มันพลังของ Spirit Master ด้านสว่างจริงดิ ทำไมข้ารู้สึกราวกับว่าเวลามันหยุดลงละ ฟิง เหล่าวิญญาณโศกเศร้าที่ติดกับ ข้าได้ยินความเศร้าโศกในใจของพวกเจ้า ข้าจะปลดปล่อยพวกเจ้า อะไรกันบริวารของข้าน่ะ ทำไมไม่ยอมฟังข้าล่ะ ฟิง เกิดอะไรขึ้น ข้าสูญเสียการควบคุมเจ้าพวกนั้นไปแล้ว ข้าต้องเพิ่มพลังควบคุม ฟังข้าสิว่าไอ้พวก เอ้ย เดี๋ยวก่อน ข้าเป็นนายของพวกเจ้านะ หรือว่าพวกมันจะจำเรื่องราวในอดีตได้แล้ว เป็นไปไม่ได้ พวกมันคิดจะทำอะไรกันนะ ข้าไม่คืนของที่ขายทิ้งไปแล้วหรอก ถ้าสู้ไม่ได้ก็หนีสิวะ รอก่อนเถอะอีกไม่นานหรอก เฮ้อ ฟิง อ้า ไม่นะ ไม่ เวทปีศาจไม่ได้ควบคุมแค่ร่างกายแต่ควบคุมวิญญาณด้วย เจ้าฆ่าพวกเขา ข้าก็แค่ให้โอกาสพวกเขาได้ล้างแค้นเจ้าก็เท่านั้น เมื่อวิญญาณแก้แค้นสำเร็จพวกเขาก็จะจากไปสู่อีกภพภูมิ ข้าก็ไม่รู้ว่าข้าใช้เวทนี้มานานแค่ไหนแล้ว แต่ข้ารู้สึกคุ้นเคยกับมัน เออ รู้สึกเหมือนจิตใจข้าเต็มไปด้วยความพยาบาท ข้าต้องไปนอนอีกรอบแล้วสิเจ้าหนูอวีห้าว หวังว่ารอบหน้าที่ข้าตื่นขึ้นมาข้าจะสามารถขจัดความแค้นในใจเจ้าได้นะ เมื่อไรที่จิตใจเจ้าไม่มีความเกลียดชังอีกต่อไป มีแต่ความสุขและร่าเริง ข้าจะยอมเป็นสปิริตที่สามของเจ้า เจ้าจะบรรลุในเวทปีศาจของข้า อวีห้าว เมื่อชวนเหลามาถึง เขาก็พบแค่กองกระดูกและอวีห้าว หัวอวีห้าวแค่หมดสติไป และไม่ได้รับอันตรายใดๆ อวีห้าวไม่รู้สึกสงสัยในสิ่งที่ลาเคอไส้บอกกับเขา เขาบอกว่า Spirit Master ด้านมืดนั้น ตายเพราะพลังตัวเองและสมุนของตัวเอง ชวนเหลารู้สึกดีใจมากที่อวีห้าวปลอดภัย ทุกคนโล่งใจมากที่เห็นผู้โสเหลาพาเขากลับมา หวังตงเข้าไปกอดเขาในทันที แม้พวกเขาจะทำสำเร็จแต่ก็สูญเสียไปอย่างมาก พวกเขาไม่สามารถลงแข่งในการแข่งขันได้แล้ว หลังจากที่หวังเอี้ยนและฉวนเหลาได้คุยกันก็ให้ตัดสินใจ เรามีเหตุฉุกเฉินเกิดขึ้น เหยาเฮ่าฉวนได้ตายในการต่อสู้ กงหาอย่างโม่ซื่อซื่อ เฉินใจเฝิงบาดเจ็บสาหัสและติดพิษ ผู้โสจะพาพวกเขากลับไปโรงเรียน ที่เหลือจะไปร่วมการแข่งขันกับข้า ยังจะลงแข่งอีกงั้นหรอครับ เจ๊มากับอีกสามคนเองก็เจ็บหนักเหมือนกันนะครับ มันเป็นความตั้งใจของข้าเอง ไม่มีเวลาจะไปพาคนอื่นมาแล้ว พวกเจ้าต้องทำสิ่งที่ทำได้ พวกเจ้าต้องรับมือไปจนกว่ารุ่นพี่ทั้งสามจะหายดี เหล่านักเรียน เกียรติยศ และศักดิ์ศรีของโรงเรียนอยู่บนบ่าของเจ้าแล้ว สำหรับพวกเจ้าตอนนี้คือชัยชนะเท่านั้น ความสูญเสียและโศกเศร้านะข้าจะรับไว้เอง หลังชวนเหลาพูดจบทุกคนก็เริ่มออกเดินทาง ทุกคนรู้สึกถึงความกดดันอันหนักอึ้ง ทุกคนไม่ต้องไปกังวลมากหรอก ทัวร์นาเมนต์ไม่ใช่แบบแพ้แล้วออก ถ้าเรายื้อไว้สักหน่อยความช่วยเหลือจากโรงเรียนจะต้องมาถึงแน่ เราต้องทำสิ่งที่เราทำได้ ก่อกวนศัตรูได้ก็ยิ่งดี ถูกต้อง เราคือหัวกะทิของโรงเรียนนะ ใช่ใช่ สิทธิก็แค่พูดให้ทุกคนสบายใจ ไม่มีทางที่เขาจะไม่เข้าใจคำพูดของเราผู้โสเหล่าแน่ๆ การประลองนี้พวกเราต้องจัดการเองทั้งหมด